วิธีการแอบไปส่องสตอรี่ IG แบบไม่ให้เขารู้ตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถทำได้นะครับ โดยใช้วิธีการตามนี้เลย ก็ขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ Google Chrome นะครับในมือถือของเพื่อนๆเนาะ จากนั้นนะครับให้มากดตรงช่อง ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้พิมพ์ไปว่า story saver dot net พิมพ์ตามนี้ไปเลยเนาะอ่าเมื่อเพื่อนๆนะครับพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปเลย เว็บไซต์นะครับมันจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลื่อนลงมา แล้วมากดตรง Enter Instagram Account Username ตรงนี้เลยครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ ก็พิมพ์ชื่อ IG ของคนที่เราต้องการจะไปส่องเลย โอเคครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมากดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้มาติ๊กตรงช่อง I'm not a robot ตรงนี้เลย โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ ติ๊กเสร็จแล้ว มันจะมีข้อมูลบอกตรงนี้นะครับว่าเป็นบัญชี IG ของคนนี้ และบัญชี IG นี้นะครับมีทั้งหมดกี่สตอรี่จากตัวอย่างจะเป็นห้าสตอรี่เนาะและข้อมูลข้างล่างสุดนะครับจะบอกว่าเขาลงสตอรี่ล่าสุดเวลาไหนนะครับค่อนข้างจะบอกข้อมูลครบถ้วนเลย และถ้าเพื่อนๆนะครับเลื่อนลงมาจากหน้านี้นะครับมันก็จะมีบอกเนาะว่าสตอรี่ที่หนึ่งที่เขาลงเป็นรูปภาพหรือว่าวิดีโออะไรอ่าตัวนี้เป็นภาพที่ สอง ต่อไปนะครับเป็นภาพที่ สาม จะแสดงผลแบบนี้เลย และในภาพที่ สี่ นะครับจากตัวอย่างจะเป็นลักษณะของการลงสตอรี่แบบวิดีโออ่าวิดีโอนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ต่อไปนะครับสตอรี่ที่ ห้า จะเป็นรูปภาพเนาะสตอรี่ทั้งหมดนะครับที่เรามาแอบส่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าวิดีโอ เรานะครับสามารถเซฟลงในมือถือเราได้ โดยการกดไปที่ปุ่ม Save as Photo ของสตอรี่นั้นๆนะครับอ่าก็การที่เรานะครับไปแอบส่องสตอรี่นี้จะสามารถทำได้เฉพาะ IG ที่ไม่ได้ตั้งค่าเป็น private หรือว่า IG ที่มีความเป็นส่วนตัวนะครับสำหรับ IG ปกติที่ไม่ได้ตั้งค่าเป็นแบบส่วนตัวนะครับ ก็สามารถเข้าไปส่องได้หมดเลย เพื่อนๆนะครับลองไปทำกันดูนะครับ และจะมีอีกกรณีหนึ่งเนาะถ้าเพื่อนๆนะครับไม่รู้ว่าชื่อ IG อยู่ตรงไหน ก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปส่องหน้าโปรไฟล์ของบัญชี IG ที่เพื่อนๆต้องการจะแอบไปส่องสตอรี่เมื่อเข้าไปยังหน้าโปรไฟล์เขาได้แล้วนะครับ มันก็จะมีชื่อ IG อยู่ตรงนี้ เพื่อนๆนะครับก็นำชื่อ IG ตรงนี้แหละครับไปกรอกในเว็บไซต์ เพื่อเข้าไปดูสตอรี่ได้เลย โอเคครับ ก็หวังว่าจะครบถ้วนนะครับ เพื่อนๆนะครับลองไปทำตามกันดูได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ